ครับตอนนี้นะคณะกรรมการ จัดสร้างวัตถุมงคลได้ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญ นะพระอาจารย์น็อตนะครับแต่ว่า ต้องขออนุญาตจัดสร้างเป็นทางการกับนะหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ
ว่าไม่หลวงพ่อท่านเซ็นนะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะเก็บ ก็เหมือนกันครับสองใบครับคือว่าให้ที่วัดเก็บไว้ใบหนึ่งนะ เก็บไว้ใบหนึ่ง
ทุกอย่างทำอะไรก็จะได้ชัดเจนโปร่งใส
ชัดเจนครับชัดเจน
นะครับ
ครับอย่างนี้ดีนะครับนะการทำอะไรที่ชัดเจนนะครับก็คือว่า นะการขออนุญาตนะก็ขออนุญาต นะจากท่าน
ท่านเจ้าอาวาส
ได้ปั๊มตาให้นะ
เจ้าวาดด้วยนะครับนะ
เพราะนั้นปั๊มตา
เจ้าอาวาสอนุญาตแล้วนะครับปั๊มตาให้แล้ว
แต่ว่าเหรียญเนี่ยทำเหรียญพระอาจารย์น็อตนะครับแต่ว่า
ครับ
ด้วยพระอาจารย์น็อตนะอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับแล้วท่านเจ้าวาดก็นะดูแลวัดนะก็ท่านก็ได้เมตตา เซ็นใบอนุญาตให้จัดสร้างนะครับ รุ่นนี้นะแฟนรายการที่ดูอยู่นะครับนะรุ่นนี้เขาจะเปิดจองอย่างเป็นทางการ
คือ
วันที่1 กันยายน
ในวันที่ 1 กันยายนนะครับ1กันยานะ
จริงๆต้องลง
อันนี้คือพยานของทางวัดเนี่ยก็คือเดี๋ยวให้อาจารย์
เราไม่ต้องไม่เป็นไร อ่า
ท่านเซ็น
พ่อ
อาจารย์เซ็น
เก็บไว้เลย
อาจารย์
ครับ มาช้านะ แต่เมื่อก่อน มันโบนโมมาแล้วแต่
ครับ
ปั๊มในแบบพระด้วย
กูไม่เอา
เดี๋ยว
แล้วก็เซ็นเฉยๆปั๊มตาวัดแล้วก็เซ็นเฉยๆ
หลวงพ่อปั๊มอะไรให้ ปั๊ม อาจารย์ต่อไป
ครับนะวันนี้เรามาถ่ายทอดสดนอกสถานที่นะครับนะอยู่ที่วัด ตึก
เดี๋ยวให้
หิรัญราชนะครับอยู่ที่ราชบุรี
หลวงพ่อเซ็น ชื่อให้หน่อยครับตรงนี้
เซ็นที่ปั๊ม
เซ็นที่ปั๊มครับเซ็นที่ปั๊ม นะ
ตรง ลายมือชื่อแล้วของเจ้าวัด
ญาตปล่อยถวายแล้วปล่อยหมดเลยครับ
วัตถุมงคลรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรฮะ
รวยพันล้านครับ
รวยพันล้านนะรวยพันล้าน
ครับ
รูปแบบ นะ
เหรียญนั่งพาน
เหรียญเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ
เหรียญนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพานด้านหน้ามีรูปเหมือนของ นะพระอาจารย์
พระอาจารย์น็อต
น็อต แบบเต็มองค์
ครับ
นะแบบเต็มองค์ อยู่ในพานด้านล่างเขียนว่ารวยพันล้าน
ครับ
แล้วก็มีชื่อท่าน
ครับ
นะพระ อัฏฐกาโมนะอาจารย์น็อตวัดตึกนะครับด้านบนเป็นพระพุทธรูป นะด้านหลังเป็นอักขระยันต์ยันนี่เป็นยันที่เกี่ยวกับอะไรฮะ
ยันนี้อาจารย์ท่านเขียนให้ผมมาต้องถามอาจารย์เลยครับว่าความหมายคือเกี่ยวกับอะไรบ้างตรงกลางนะฮะ
นะ ยันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพระอาจารย์ฮะ
ยันนี้ก็ นี่ อะสังวิสุโลปุสสุภะนี่ก็เป็นโลกุตระธรรมไง
ครับ
ทำทางทิศเหนือ ใคร บรรลุถึงทำทางทิศเหนือได้ก็ เหนือเป็นมนุษย์เหนือโลกอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าโลกุตระธรรมไง
อ๋อฮะ
เหมือนเทพโลกอุดรนะ
ครับ
ทางทิศเหนือ
ครับ
พามานาอุกาสานัทุนี่ก็หัวใจพาหุงไง
อ่าฮะ
ชนะมารทุกอย่าง
ชนะมารทุกอย่างหัวใจพาหุงแล้วก็
อิกะวิติเนี่ยหัวใจ พระพุทธเจ้าอยู่แล้ว
ครับ
อิกะภกาสาหัวใจสลักพัดเมตตา ในรวมๆแล้วก็คือ ยันทั้งหมดในเนี้ย
ครับ
รวมหมดเลย
ฮะ
เมตตามหานิยมแคล้วคลาดมหาอุด
โอ้
รวมหมด
โอ้ด้านล่างมีณชาลิติ
ทำเมตตาเนี่ยนักชัยติก็นะค้าขายอยู่แล้วโชคลาภหัวใจ
อ่า อ่า อ๋อหาครบเลย
ครบ
ครบเลยนะรุ่นนี้
ลือด้วยลือเรื่องลือ
ลือด้วย ลือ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 
เรื่องลือทำให้ เมตตามหานิยม
อ๋อครับนะแล้ว อันนี้สร้างเนื้ออะไรบ้างฮะ
ก็คือมีทั้งหมด3เนื้อครับนะ
สาม
ทองแดงไม่ตัดปีก
ครับ
นะทองแดงตัดปีก
ครับ
ทองทิพย์ไม่ตัดปีก
ครับ
ทองทิพย์ตัดปีก
ครับ
เนื้อชนวนไม่ตัดปีกเนื้อชนวนตัดปีก
ครับ ครับ
ซึ่งในชุดนี้ก็คือจะมีเด็ดอยู่คือว่าเนื้อชนวนนะเนื้อชนวนเนี่ยเราจะให้อาจารย์
ครับ อืม
จานนะจานหลังและแช่น้ำมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ครับ
ตรงนี้ครับจะเด็ดอยู่อย่างนี้เนื้อชนวนแช่น้ำมนต์
ครับ จานหลังนี่หมายถึงหลังเรียบเหรอฮะหรือว่าเป็นหลังเรียบนะ
ครับ หลังเรียบหลังเรียบครับหลังเรียบหลังเรียบเนื้อชนวนเนี่ยจะเป็นหลังเรียบอยู่ในหลัง
อ๋อ เนื้อชนวนเป็นหลังเรียบ
ครับ
พระอาจารย์จานทุกเหรียญ
จานทุกเหรียญครับและจานแล้วจะแช่น้ำมนต์ด้วยมี
มีจำนวนกี่เหรียญฮะจำนวนกี่เหรียญฮะ
เนื้อชนวน1,000 เหรียญครับ
พันเหรียญ
ครับ
จานทั้งพันเหรียญเลยเหรอ
ครับจานพันเหรียญ
โอ้อาจารย์ไหวไหม
ไป
เพราะว่าก็ให้อาจารย์ไปเรื่อยๆ
พระอาจารย์จะใช้ตัวไหนจานนะฮะตั้งพันเหรียญเนี่ย
ก็
หรือเดี๋ยวดูก่อน
ต้องใช้ตัวนี้แหละ
นะ
ตามเหรียญไป
อ๋อใช้ตัวแบบเนี้ยนะฮะ
จะได้เป็นเอกลักษณ์เป็นรูปเหมือนกันหมด
อ๋อพันเหรียญจะใช้เวลาจานสักกี่วันนะพระอาจารย์
มาตรฐานเดียวกัน
ไม่ รูปจานเรื่อยๆ
จานเรื่อยๆนะแล้วอันนี้เปิดให้สั่งจองเมื่อไหร่ฮะ
ก็คือจะเปิดเริ่มต้นสั่งจองตั้งแต่วันที่1 กันยาครับ
1 กันยา
ครับ
เปิดให้สั่งจองนะ
ครับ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 
1 กันยา
ครับ
นะสั่งจองเนี่ยเรามีแยกเนื้อหรือว่าเป็นแบบลุ้นทั้งหมดฮะ
อ๋อก็คือลุ้นเลยครับลุ้นเลยครับไม่ว่าก็ตามดวงเลยครับตามดวงเลย
อ๋อเป็นลุ้นทั้งหมดเลย
ครับครับลุ้นทั้งหมดเลย
นะเนื้อสำคัญสำคัญเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างฮะที่เป็นเนื้อสำคัญ
ก็คือถ้าเนื้อเด็ดจริงๆก็คืออย่างที่บอกอาจารย์นะครับว่า
ครับ
มันจะเป็นเนื้อชนวนนะฮะเนื้อชนวนนะเนื้อชนวนให้อาจารย์พิเศษก็คือหลังเรียบจานมือและแช่น้ำมนต์ด้วยนะซึ่งเป็นถ้าเนื้อทองแดงหรือเนื้อทองทิพย์ธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้เอาไปแช่น้ำมนต์นะอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ จำนวนสร้างทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
จำนวนสร้างทั้งหมด 5,000 องค์ครับ
5,000 องค์
ครับ
5,000 องค์เปิดจองรุ่นละเท่าไหร่ฮะ
รุ่นละ150ครับ
150
ครับ
โอ้โหราคาเบาไหมฮะ
ครับเพราะช่วงนี้
เบาไปหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือสถานการณ์เราก็รู้นะมะสถานการณ์โควิดใช่ไหม
หรือยังไง นะฮะ ครับ
ญาติโยมก็กำลังก็ไม่ค่อยจะมีใช่ไหมเราก็เอาราคาที่ว่าพอไปได้ใ
ครับ
จับต้องได้
ช่ไหม จับต้องได้
จับต้องได้
แล้วเราไม่ได้เน้นเหลือครับเราเน้นหาเงินเข้าวัดนะครับรุ่นนี้
อ๋อ หาเงินเข้าวัดเน้นหมด
ครับเน้นหมดแล้วหาเงินเข้าวัด
เน้นหมด อ๋อฮะจำนวนนี้ถือว่าน้อย
ครับ
นะน้อยมาก
นะ
นะก็น่า จะหมด
ครับ
นะแล้วชื่อรุ่นแหม
ครับ รวยพันล้านด้วย
รวยพันล้านเนาะนะใครบูชาก็น่าจะรวยพันล้านเหมือนกัน
ครับครับครับ ครับครับ
นะรุ่นนี้แล้วเปิดให้สั่งจอง วันที่เริ่มวันที่ 1 กันยา
วันที่ 1ครับ 1ครับ1 กันยา ครับ
จองได้ทาง
รายได้ เอาไปทำอะไรฮะรายได้
รายได้ก็คือจะถวายวัดด้วยนะแล้วแต่วัดเนี่ยก็มีโครงการที่ว่าอาจารย์ก็ปรึกษาอาจารย์คุยกับอาจารย์ว่า
ครับ
จะเอาไปปรับพื้นปูนนะ
อืม
บริเวณวัดเนี่ยตรงนั้นนะ
ครับ ฮะ ครับ
วันนี้อาจารย์ก็ได้โทรติดต่อช่างแล้วนะแต่ช่างก็ยังติดภารกิจอยู่ก็เลยยังไม่เข้ามานะ
นะฮะอยากฝากอะไรถึงนักสะสมที่ ศรัทธาพระอาจารย์น็อต
ไม่บอกว่าปลุกเสกวันไหน
แล้วก็นะแล้วก็เหรียญนี้ฮะมี อยากจะให้เขาบูชายังไงอะฮะนะสำหรับรุ่นนี้
ก็คือส่วนตัวผมนะผมเป็นคนที่ว่าศรัทธาอาจารย์น็อตอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนนะลองหันมาสะสมพระอาจารย์น็อตดูบ้างนะพระท่านดีมีเมตตาจริงๆครับของอาจารย์น็อตนะ
ครับ ครับ
คนที่ใช้เท่านั้นถึงจะรู้จริงและคนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะรู้จริง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยบอกตรง
ครับ ครับ
ผมไปไหนอ่ะผมไม่เคยขาดของอาจารย์น็อตเลย
อ๋อ
นะ
ครับ
ผมเคยใช้ของที่อื่นมาก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมต้องกลับมาใช้ของอาจารย์น็อตตรงนี้
อ๋อฮะ
นะ
กำหนดเสกและรับเหรียญเมื่อไหร่ฮะ
ก็คือว่าพระชุดนี้นะทีแรกอ่ะจะปลุกเสกวันเพ็ญเดือน12ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งวันเพ็ญเดือน12เนี่ยมันเป็นวันพระใช่ไหมครับพระซึ่งติดภารกิจใช่ไหมเพราะเป็นวันพระถูกไหมครับนะ
ครับ ครับ
ก็เลยปลุกเสกวันที่18นะขึ้น14ค่ำเดือน12 นะเป็นวันพฤหัสปลุกเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารับพระเลยครับ
ครับ เดือน 12นี่เดือน
นะ เดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกา
ครับผม
ครับก็รับพระ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลย ได้เลย
ฮะ
นะเอาเฮียซะหน่อยฮะนะศรัทธานะพระอาจารย์นะศรัทธามานานแล้วนะเฮียนะ
ก็จริงๆแล้วนะผมก็ถือว่าท่านมีเมตตา
ครับ ครับ
ทั้งที่ผมเดิมแต่ก่อนก็ไม่เคยรู้จักท่านอาจารย์น็อตนะ
ฮะ
ไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยรู้จักพระ
ครับ ครับ
รูปนี้เลยแต่เห็นท่านที่วัดหนองอ้อครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับผมก็ พระหนุ่มองค์นี้ ลักษณะดี
ครับ
นะผมดูว่า เก่ง
ครับ
ครับแล้วก็ท่านก็เมตตาได้ไปทำศพเผาศพทำอะไรให้ฟรีทำอะไรให้หลายๆอย่าง
อ๋อ
ซึ่งหาพระที่ทำแบบท่านนี่ไม่ได้
ช่วยการกุศล
ครับโดยที่ท่านไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะมีตังค์หรือคุณไม่มีตังค์
แบบนี้ อืม
ท่านทำให้ตลอด
ครับ
ไม่คิดมูลค่าเลยและใครไม่มีเนี่ย ก็ยังบริจาคโลงให้ด้วย
อ๋อ
ทำให้เสร็จสลึงก็ไม่มีสวดให้ฟรีต่างหาก
ใส่
อ๋อ
นะครับ
ซองเป็นเจ้าภาพให้ด้วย
ใส่ซองเสร็จแล้วใส่ซองแถมให้
อ๋อ
ผู้วายชนอีกให้ผู้วายชนเอาไปใช้อีก
อ๋อ
ใช่
ครับ
เรื่องศาสนาสงเคราะห์นี่นะมาอันดับต้นๆนะอย่างนี้
ผมว่า โอเคเลยอ่ะหาได้ยาก ครับ
เออก็เลยทำให้เราเกิดความศรัทธา
ครับก็ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
นะ ครับอืม
แล้วพอมาร่วมงานที่ วันก่อนที่เรามาครั้งหนึ่งจะไปที่มาทำบุญ แล้วก็มาทำไอ้เนี้ย
โลงศพ
มาถวายโลงศพ
ถวายโลงศพเหมือนกัน
ครับ
มาถวายโลงศพแล้วก็ได้ทำน้ำทำอะไรมาแจก
อืม
พวกชาวบ้านพวกอะไรมาทานก็ยิ่งศรัทธาใหญ่เลยเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เป็นพระอาจารย์ที่แตะต้องได้ถึงตัวง่าย
ครับ ครับนะ
นะครับแล้วก็ท่านปฏิบัติดีด้วยไม่มีประวัติด่างพร้อย นะครับช่วย
อ๋อครับ
ไว้ครูมาไว้
นะครับ
อะฮะ
ครูมา
ครับ
ไว้ครู
อา
มาครับมา
เออ
ครับ
แล้วก็งานไหว้ครู
งานไหว้ครูวันที่เท่าไรครับ
ครับ
19อย่างปีแล้วใช่ไหมปีแล้วจัดได้ใช่ไหมเพราะปีแล้วโควิดมันซา
ครับ ครับ
นะแต่ปีนี้ที่จริงอ่ะอาจารย์อาจจะจัดวันที่19กันยายนทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดท่านใช่ไหม
ครับ
เข้าเจ็บ
แต่ปีนี้มันสถานการณ์โควิดมันหนักใช่ไหมก็เลยเลื่อนไปไหมปีนี้ก็งดจัดนะครับงดจัดแต่ก็ยังมีกิจกรรมนะครับเพราะว่าวันที่19กันยาเนี่ยผมก็บอกอาจารย์ว่าเอ้ยวันเกิดอาจารย์นะ
ครับ งดจัด นะ ครับ
เราก็หาอะไรมาแจกให้ชาวบ้านไปซึ่งผมเองก็บอกอาจารย์ไม่อะไรอาจารย์ผมมาถวายข้าว200กล่องเพื่อให้อาจารย์แจกอยู่หน้าวัดนะตอนเย็นนะแล้วแต่อาจารย์ว่าจะหาอะไรใครจะอะไรมาร่วมด้วยก็ได้
ครับ
แล้วก็วันที่19เนี่ยผมก็มีโครงการว่าจะถวายโลงศพนะกะไว้ว่าประมาณสัก15ใบ
ครับ
นะก็หุ้นกับเนี่ยกับเฮียวิชัยด้วยแล้วก็กับอาจารย์ด้วยหรือว่าใครจะโอนเข้าบัญชีอาจารย์เลยก็ได้นะแต่ถึงเวลาอาจารย์ปุ๊บอ่ะเขาก็จะเอาเงินนำเงินส่วนนั้นอ่ะมาสมทบรวบรวมกับผมเพื่อเอาไปซื้อโลง
ครับ ครับ
นะแล้วแต่เลยครับถ้าคุณจะบริจาคโลง1ใบก็เราคิดแค่1,500 บาท 1,500 บาทใช่ไหม
ครับ
หรือว่าตามกำลังศรัทธา100 200 10 บาท 20 บาทโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์ได้เลยครับนะ
ครับ ครับ
ผมใส่ไว้หน้าเฟซของผมนะ
ครับ
แล้วก็เฟซของในกลุ่ม
ครับเอารุ่นนี้จองได้ที่ไหนบ้างครับสถานที่สั่งจองที่วัดมีเปิดจองไหมครับ
ก็คือ ที่วัดด้วยครับที่วัดมีครับที่วัดมีครับ
ที่วัดมีเปิดจองด้วยแล้วศูนย์จอง
ครับที่วัดมี แล้วเดี๋ยวศูนย์จองผมก็ต้องประสานหาพรรคพวกกันครับว่าเฮ้ย พี่จะเป็นศูนย์จองให้ผมไหมนะผมก็ต้องไปขอความร่วมมือว่าเอองานนี้เรามาช่วยกันไหมช่วยงานบุญไหมนะ
อ๋อ
ไปหาสหธรรมิกกันนะพูดว่าสายบุญด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็จะมี
ช่วยกัน
ครับ
พรรคพวกกันเพื่อนฝูงมาช่วยกัน
นะ ครับนะช่วยกันตรงนี้
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ